ปัญหาที่เจอก็คือขั้วของกล้วยนะครับผมนะจะ เปราะนะแล้วก็หลุดออกมาง่ายๆเลยนะครับผมอ่าฮะอันนี้ก็คือปัญหาที่เราเจอนะครับ อ่าสวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำการบ่มกล้วยแคเวนดิชนะครับผมนะอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะมาหาข้อผิดพลาดว่าคราวที่แล้วเนี่ยที่เราบ่มไปสามวันแล้วก็คือขั้วของกล้วยแคเวนดิชเนี่ยเขาหลุดนะครับผมนะฮะทีนี้เราจะต้องมาหานะว่ามันเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะโดยตอนนี้ก็คือเราจะบ่มที่อุณหภูมิ ยี่สิบสี่ องศาเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็เราจะเอาออกมาวันละสองหวีนะครับ อ่าเราจะใช้กล้วยหกหวีนะครับแล้วเราก็จะใช้ตัว ถ่านแก๊สนะครับในปริมาณที่ลดลงนะฮะคราวที่แล้วเนี่ยเราใช้ ศูนย์จุดห้า ขีดนะครับคราวนี้เราจะลดลงเหลือ ศูนย์จุดสามห้า ขีดนะครับ อ่าพัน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 ไปนะครับนะฮะ แล้วก็ไม่ต้องชุบน้ำนะครับเพราะว่าข้างในเนี่ยเขามีความชื้นอยู่แล้วนะฮะ วางลงตรงกลางนะครับ อย่าให้โดนตัวกล้วยนะครับ อ่าอย่างนี้นะฮะ เราจะทดลองโดยการที่วันที่หนึ่งก็คือครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราจะเอาออกมาสองหวี แล้วก็วันที่สองนะครับพอครบ สี่สิบแปด ชั่วโมงเราก็จะเอาออกมาอีกสองหวี แล้วก็วันที่สามนะครับก็คือครบ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะฮะเราก็จะมาดูว่าขั้วมันจะหลุดเหมือนกับคราวก่อนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเอาออกมาสองหวีนะแล้วก็มะรืนเราจะออกมาอีกสองหวี แล้วก็วันที่สามเราก็จะเอาออกมาอีกสองหวีแล้วก็มาเปรียบเทียบกันนะว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็ครบกำหนดเวลาหนึ่งวันนะครับผมวันนี้เราจะเอากล้วยแคเวนดิชออกมาสองหวีแล้วมาดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ อ่ากล้วยก็ยังเขียวอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะออกมาสองหวีก่อนนะครับ อ่าสองหวีก็ยังเป็นลักษณะเขียวๆอย่างนี้อยู่นะครับ ยังไม่มีวี่แววว่าจะเหลืองนะครับผม อ่าแต่ว่าเขาก็อาจจะเหลืองในวันพรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับ วันนี้เป็นวันที่สองนะครับของการบ่มกล้วยแคเวนดิชที่อุณหภูมิ ยี่สิบสี่ องศาและก็บ่มด้วยถ่านแก๊สพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ อ่าฮะ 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 ตัวนี้เราก็จะเห็นว่าเขาจะเริ่มเหลืองมานิดนึงนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเปรียบเทียบกับ กล้วยที่บ่มด้วยแก๊สหนึ่งวันนะครับ อันนี้เป็นกล้วยแคเวนดิชที่บ่มไว้สองวันนะครับ และอันนี้ก็เป็นกล้วยแคเวนดิชที่บ่มไว้หนึ่งวันนะฮะ แล้วก็เอาออกมาไว้ข้างนอกอีกหนึ่งวันนะครับ ดูความแตกต่างนะครับ สีจะใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ ไปดูใกล้ๆนะครับ อันนี้ก็คือไว้ที่หนึ่งวันนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือ ไว้ที่สองวันนะครับ สีใกล้เคียงกันมากครับผม และวันนี้เป็นวันที่สามของการบ่มกล้วยแคเวนดิชชุดสุดท้ายนะครับ อ่าฮะเหลืองครับผม เหลืองสวยเลยนะครับวันนี้ ดูตัวนี้ก็แล้วกันนะครับผมสีนี้จะสวยหน่อย อ่า อาจจะเห็นว่ามีสีเหลืองสวยเลยนะครับ นะแล้วก็ ตอนนี้ก็คือขั้วไม่หลุดนะครับ อ่าไม่เหมือนกับคราวที่แล้วนะครับคราวที่แล้วนี่เราก็คือ เราใช้ถ่านก๊าซที่ ศูนย์จุดห้า ขีดนะครับบ่มสามวันตรงนี้เราลดปริมาณเหลือ ศูนย์จุดสามห้า ขีดนะครับผมนะแล้วก็บ่มสามวันเหมือนกันเดี๋ยวเราลองมาเปรียบเทียบกับ เจ้าชุดที่หนึ่งและชุดที่สองก่อนหน้านี้กันนะครับ นี่คือกล้วยชุดที่หนึ่งนะครับบ่มไว้ในห้องเย็นกับถ่านแก๊สหนึ่งวันแล้วก็เอาออกมาข้างนอกสองวันนะครับ และนี่ก็คือกล้วยชุดที่สองนะครับบ่มไว้ในห้องเย็นสองวันและเอาออกมาข้างนอกหนึ่งวันครับ และนี่ก็คือกล้วยชุดที่สามนะครับ บ่มไว้ในห้องเย็นพร้อมกับถ่านแก๊สเป็นเวลาสามวัน จะเห็นว่ากล้วยทั้งสามชุดนั้นมีสีที่ใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับ และที่สำคัญก็คือ ทั้งสามชุดนั้นไม่มีชุดไหนเลยที่หลุดจากขั้วเหมือนกับคราวที่แล้วนะครับ อ ลองดูนะครับ ตัวนี้ครับผมแข็งแรงไม่หลุดจากขั้วนะครับ ตัวนี้ก็แข็งแรงไม่หลุดจากขั้วนะครับ และตัวสุดท้ายนี่ครับผมนะที่เรากังวลว่าจะหลุดจากขั้วก็ไม่หลุดจากขั้วนะครับเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาการบ่มกล้วยแคเวนดิช ไม่ให้ขั้วหลุดออกจากตัวหวี ก็คือบ่มด้วยถ่านก๊าซปริมาณที่ลดลง และอาจจะใช้เวลาบ่มเพียงแค่หนึ่งวันหรือสองวันเท่านั้นก็เพียงพอ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ